สวัสดีครับ วันนี้เรามาแต่งซอยผลพวง องุ่นสายพันธุ์ไชมัทแคทนะครับ สายพันธุ์ญี่ปุ่น ตัวนี้จะเป็นลูกเขียวครับ วิธีการคัดแล้วก็ซอยผลนะครับ ก่อนที่เราจะยืดขยายผลในช่วงรอบสอง โดยใช้ จิปเปอริกหรือ จี เอ สาม น้ำหนึ่ง ซี หนึ่งซีซีต่อน้ำ หนึ่งลิตรนะครับ ต้องซอยผลก่อนจุ่มครับ วิธีคัดนะครับ พวงหนึ่งองุ่นสายพันธุ์นี้ลูกมันจะใหญ่นะครับ เราคัดผลเล็กออก ให้เหลือพวงละ ประมาณสามถึง สามถึงสี่สิบผลพอครับ เพื่อคุณภาพของ ของผลนะครับ ตัดเอาที่ในในออกครับ แล้วก็สังเกตดูมันจะมีลูกไขว้กันครับ บิดครับ อ่าตากล้องโฟกัสตรงปลายกรรไกรนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกไขว้อย่างเงี้ยนะครับ ตัดออกครับ เพื่อไม่ให้มันเบียดกันในอนาคตนะครับ ตัดออกไล่ขึ้นไปเป็นชั้นๆครับ สังเกตดูมันจะเป็นหวีเครือขึ้นไปครับ เราตัดทีละทีละชั้นครับนี่ครับตัดออก ไม่ต้องเสียดายครับ ต้นนี้หลังจากลอดฝน ลอดน้ำท่วมมานะครับ ก็จะมีเหลือให้ ชิมกันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ พวง ยังพอมีตัดแต่งครับ นี่ฮะ องุ่นนอกโรงเรือน ก็ลำบากหน่อยนะครับ แต่งไปไวๆเลยนะครับ ขัดลูกไม่สวยออก เอาให้หลวมๆเลยครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับ ครับ แล้วก็พอลูกโตอีกหน่อยเราก็ใช้จิบจุ่มนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมซอยเอาผลเล็กออกนะครับ ตากล้องโฟกัสนิดนึง พวงไม่สวยเท่าไหร่โดนฝนครับเนี่ยฮะติดเชื้อรา ตัดออก ยังไงก็ฝากเพจไร่องุ่น JTA ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ในขั้นตอนต่อไป